นี่ ปลาดุก ปลาดุก
เนื้อปลากด
ปลาดุก ปลาดุก มาตรฐาน
มาแล้วครับ ตัวแรก ตัวแรก
โอ้ย ยามนี้เปลี่ยนแล้ว
กระสังตัวนี้นี่ห้ามใส่ปลาอื่นเด้อ เอาไว้ใส่ปลาค่ออย่างเดียว
มีไม้ไปนำบ่ ให้แม่ไปดังไฟ
โอ้ มาตรฐาน <laughs> บอกว่า โคจะสูบนี่ สุดแล้ว <laughs> มือสั่นดิ
ยังสภาพเรา
ยีสายหัวอยู่สิเด้อ <laughs> เอา ขอยาสูบนะครับ
หน้าเพิ่นปัดมือปืนสมัยนั่นปะเนาะ ที่ยังมือปืนมันมีเจ็บข้าง
โอ้โห ยังไงเด้อน่ะ
นี่เนาะ
จอดนี่ยัง
เติมเงินโทรศัพท์แป๊บนึง ซื้อเหล้าไหม
บ่ ซื้อเหล้า ซื้อแก้วมันถึกปะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
เอ้า ขวดน้อยยังได้เดี๋ยวนี้ น้อยโพด ขวดน้อย
ขวดใหญ่กว่านี้ ขวดใหญ่เบิด ว่านั่นแหละว่าเห็นว่ามีคนเห็นหน้าแล้ว
โอ้ยลุง เอาแบบติดแก่ฝั่งได้บ่ลุง มันสิบ่มีหม่องหว่านแหแหม
ใส่ข้าวเดียวพอได้ปิ้งเนี่ย ใส่โดดดิ
อย่างอันเด้าฟ้าปิ้นเด้อครับ โอ้ เราลำม่วนๆ ตัว
บ่ต้องไปนั่งกินแห
ไอ้บึ้มๆ เมื่อกี้มันบ่แม่นปลาขาวเด้ล่ะ
7 ขีด โอ้ย ยามนี้เปลี่ยนแล้ว บ่ได้สางแม่
กระสังตัวนี้นี่ห้ามใส่ปลาอื่นเด้อ เอาไว้ใส่ปลาค่ออย่างเดียว ตัวนี้นี่เอาไปปิ้ง ไอ้มันมีอันอยู่ในถุงพายมันสิมีแหมหยังเขียวอยู่ เอาไว้ใส่ปลาซุมนี่ ครับ เออ ในถุงพายแหล่ที่ไอ้ถือลงมาน่ะ ครับ อันนี้ไว้ใส่ปลาค่อปลาดุกอย่างเดียว โอเค มันจังบ่ตาย อ่ะ ไปขังไว้
แรกก็ไปหาไอ้ไว้เขาปี 40 ก่อนซั่นตัว
ไม่มีอะไร ไม่มีใครเห็น เมื่อกี้อ้ายก็ตีลังกาแล้วเทื่อนึง
อยากกินรินเอาเด้ อยากเมารินเอง
ต้องเป๊กก่อน เดี๋ยวมันสิหว่านแหบ่แตก อื้อหือ ดังไฟเอาปลาไปจี่ก่อน ไป
แท้ มดแดงมันกระโดดลงมากัดน่ะ งงหลาย
ขอเจ็ดก่อน
ตอนแรกผมก็สังเกตอยู่ แต่เราก็บ่ค่อยเห็น พอไปเห็นมื้อนั้นก็เลยเข้าใจ
ไปแล้ว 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 ไป
เอาบ่ป๋า เอาบ่ อันผู้สาวผู้สุภาพรนี่เอาบ่ สีนี้น้องบ่
ว้าย คือว่าจั่งซั่นวะ
เอา
ใส่หลายโพดบ่วะ
โอ้โห ชันเลย
ของแท้
โอเค โอเค
ของแท้แท้ว่ะ
อุ้ย นี่ หม่องพี้มันงาม มาถ่ายเบิ่ง
เออ ของจริง ของแท้ มันต้องโดนส้นตีนมัน
กูมันของจริง กูมันของแท้ <laughs> ผู้ใดเป็นคนแต่งเพลงนี่วะ มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่
กูติดแท้ กูติดแท้ นี่ไง
งูเหลี่ยม เออ งูบาง
แจ่วบองบ้านไผวะ โตใหญ่เป็นตาย้าน
สุกแล้ว มาเด้อ มาเด้อ เออ เนี่ย มาดูก่อน
โอ้ย
หล่อมาลุงเด็กๆ ใครวะ เนี่ย ใครเสียมา
มันสุกไปแล้ว
โอ้กินตัวน้อง โอ้ย ตัวนี้ใคร โอ้ใครดีวะ
ท้ารอบๆเลยบัด มันสิ
โอ้ยพอดีเลยตัวเป้าหมายพอดีตัวเอานิ้วนั่นเข้าไปอีกนิ้วนึง
สองนิ้วพอดี
พอมันต้อง3 นิ้ว
ลึกๆๆๆ
3 นิ้วบ่พอนี่โปจุ่มอีก4 นิ้ว5 นิ้ว
นิ้วเป้าหมายพอดีตัว
มันสิบ่พออันติ นี่โปจุ่มนี่ก็ยังสิบ่พออยู่เนาะ
แย่กันก่อนเลยตี
มันบ่อยู่ในตุ่มเนี่ยมันนี่อยู่แหง เขาเหยียบไปจังซี่มันซีดใช่ไหม
แหนคิดเลยล่ะถ้ามันอยู่ทางนอกแหนี่สิไล่ซิดเอาเลยล่ะบางอย่าง มันให้อย่างนี้
บ่ปวดจังไดก็ยังว่ามันปวดตัวนั้น
จังได้ย่างขึ้นมานี่ติ
ปลาดุกนี่แห้งบ่ได้ว่างเลยเนี่ย
เล่าล่ะ
แหที่บ้านแหเผา
บ่ได้เล็กกิน
บ่
โอ้ย
ปิ้นออก
ใหญ่เลยตัวนี้ สุดยอดเลย
มันปลาตะเพียนติ
เอาเรามาไหม ไม่ใช่จี
โดดออกไปเอาลาบ ตัวใหญ่กว่าหมู่เด้ตัวนี้ เนี่ย
มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องปกติตัวที่มันออก
ต่อไว้เหรอ นะไปวนต่อเราออกอ่ะ
เรียบร้อยก่อน
ข่อยอ่ะ นั่งเบิ่งซื่อๆแล้ว
มาครับมา บรรยากาศอีสานบ้านเฮา นี่แหละ
เก็บปลากิน
สงกรานต์สงกรานต์กับว่านแหตัวเนาะ ว่านแหกี้ปลาคางขอบสาแต่ว่าแซ่บๆกินเรามีเราขาวพร้อมนี่
อื่นพาไปพัทยา
พัทยาได
ไปไหม
ไปดิ
พัทยาบางแสนไหมชลบุรีไหม
เนาะไปหยังชลบุรี
บ่ตั้งกับพัทยาพระเนี่ยผู้เวียงเนี่ย
พัทยาผู้เวียง
แมนไปงมหมหอย
ผู้เวียงเป็นไรเขาก็เป็นน้ำตกน้ำเต็กคน
แมนไปงมหมหอยแก้วเลย
เอาเดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวนี้
หอย
เอาลุง
โอ้ลุง
อัน มันเขาเจ้าเที่ยวเขาเจ้ากินเผาเผาปลาม
แมน องเขาหาปลาก็มีเพิ่นจัดไว้หลายล็อกเขา ไปว่านแหบกี้อยู่น้องก็ได้
โอ้ยบ่ต้องว่านแหยากไปเขาเจ้าสิมี
โอ้มันบ่แซ่บแม่น
เดี๋ยวเลย
มันบ่แซ่บ
แน่
แซ่บเพราะไปว่านมาเกี่ยวแซ่บดังไป
บวมขึ้นแล้ว
แสดงว่าแพ้คักด้วยนี่
จนถึงเนียนด้วย
บ่แพงได้ตาแดงบ่ให้เราบ่แม่นเมาเลยนี่ปวด
โอ้ธรรมดา
เมาก็เอาบ่อยู่ปลาดุกอะ
เอา
นิ้วนางตินิ้วสี่
นี่สิ
โอ้นิ้วสี่มือแรง
เอายาคางเสียเอ้ยยาคาเสียนี่
ตื้มนิ้วกลางเข้าไปเฮ้ยโหมเลย
จุ่มเลยใส่รถ
เอา
จนกว่าจะฮอดขวบเก้า
ยาคาเสีย
ตื้มนิ้วกลางเข้าไป
ก็คือไปมื้อนั่นแหละเห็นบ่
เนี่ยกินเหี้ยแซ่บเห็นป่ะ เนี่ยหักแตงแซ่บ เอา
แต่ว่ามันไกลกองไฟกันนะ แต่ว่าจะค้างจักหน่อยก็สิฮ้อนกว่านี้ เจ้านี่ลึงเบิดแล้ว ขี้เข็บ แมงงอด นี่สบายเลย
น่ะ
ปลาดุกนี่
เดี๋ยวเส้นไป
สูบยาครับ กินข้าวแล้วเฮาก็สูบยาจักหน่อยจักมวน ก็ไปจอบปลาบ่อน หว่านแหจ้ะ
ข้างไหนเหรอ
เอ้า
โอ้
ปลากอกยาวตัว พันหมด มนตม มนตม เรียบร้อย เหยียบลงตมเลย บ่ต้องให้มันดิ้น เหยียบลงในตมแล้วก็ค่อยจับเอา ถ้าจับก็เห็นปากมือก็ซากซากขึ้นมานำ แม่น ถือกันไฟบึ้มรถ
อะไร
ฮอดบ้านเรียบร้อย
ฮอดบ้านเรียบร้อย ถึงบ้านเรียบร้อย นี่ เอาเถอะ เอา นี่ ปลาขาวกับปลาหอย เอา ถือไป ไปเอาไปอ้าง
อ้างไผบ่ได้หา
อ้างยาย
บนบ่ค่อยมี ปลามันหนองน้อย
ปลามันน้อย
ออกที่ไหนวะ มา มา ออกให้ลุงดู
เอ้า ถือกล้องนี่แหม
เดี๋ยวแป๊บ แป๊บ แป๊บ
นี่ละ เอาตรวจ ตอดปวด
บ้านแหก็เมื่อยกันเนาะ รู้สึกว่ากลับมาฮอดบ้านคือยังเจ็บคิงเสีย เสียไปนี่
เสียผม
เรียบร้อยครับ เอาไปเลย ตัวนั้นละ ปลาขาวนะ ปลาขาวที่เนาะ
ตัวนี้บ่ ที่มันตอดอ่ะ เอามันไปสังหาร
เล่ปลาขาวไปนะ
อ้วนปักเลย
เดี๋ยวนะ
ใครบอกมันอยากตอด เอาไปสังหารมัน
พอแล้ว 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 เอาไป
ไปหยัง
เอาไปลาบไหม
โอ้ ไปตื่มกันน่ะ
เออ
เออ เอา โอเค เฮาลาบปลาตะเพียนนะ อย่าลืมมากินมันละ ลืมมากินลาบปลาผิดด้วยนะ เดี๋ยวลาบปลาตะเพียนน่ะ
เอาตัว
แม่นๆ
ปลาตะเพียนใหญ่
เดี๋ยวออกเหล้าเอง ขวดใหญ่อีกขวดหนึ่ง
กินแซ่บๆ เฮ็ดกินแซ่บๆ เฮา โอ้
เขาเจ้าโอนได้บ่วะอ้าย ร้านค้าเจ้าโอนวะ
โอนได้
แค่นี้ละ โอเค พอละ จบข่าว